สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสวัสดีวันอาทิตย์ <laughs> รถมาหาขายของพี่น้อง <laughs> ก็สวัสดีวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะอ่าสีเสื้อก็บ่ตรงกับวันดอกจ้ะสีเสื้อไปเป็นวันอังคารพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องแต่ <laughs> วันอาทิตย์ก็บ่แม่นวันอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะมื้อสองมื้อมานี่กะท้องฟ้าอากาศก็บ่แจ่มใสเท่าใดเนาะจ้ะเนาะมื้อเช้าก็ฝนลงเม็ดเห็นข่าวๆว่าเดี๋ยวฝนสิตกเนาะจ้ะเนาะก็เป็นฝนแรกของปีเนาะพี่น้องจ๋าตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็ดีอย่างหนึ่งได้มาห้ำอ้อยห้ำมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะชาวไร่ชาวนาเฮาก็สิได้โอ้ยฝนลงเม็ดมากก็พอดีห้ำดอกบักม่วงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะก็ผู้ใดปลูกอ้อยผู้ใดปลูกมันก็ฝนตกลงมาก็โอ้ยสบายใจเนาะเห็นฝนแล้วก็ยิ้มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่คลิปที่แล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าวิไลสัญญาไว้ว่าวิไลจะมา บอกรายละเอียดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะบอกรายละเอียดกับอ่าอ่า ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าของวิไลเนาะจ้ะเนาะคือวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์ของสถานทูตเพิ่นก็สิมีเนาะจ้ะเนาะวีซ่าการศึกษาของนักศึกษาเนาะจ้ะเนาะวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็วีซ่ากะวีซ่าสำหรับคู่แต่งงานเนาะจ้ะเนาะแล้วก็วีซ่าเอาลูกไปอ่าอยู่นำประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปในเบิ่งในเว็บไซต์เพิ่นก็ได้เนาะจ้ะเนาะสิเห็นสิพ้อเนาะจ้ะแล้วก็สิเจอเนาะจ้ะเนาะสำหรับการเตรียมเอกสารเนาะจ้ะเนาะ ของวิไลในส่วนสมัยอ่าตะกี้ที่วิไลเที่ยวไปสามเดือนไปสามเดือนกลับสามเดือนอ่ารออยู่จังซี่เนาะจ้ะเนาะก็คือเป็นวีซ่าเพื่อเยี่ยมเยียนเนาะจะเป็นวีซ่าของการไปแค่สามเดือนเนาะจ้ะเนาะวีซ่าสามเดือนก็ คิดว่าเพื่อนๆก็อาจสิฮู้เนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดอีหยังแหน่มีอีหยังแหน่แล้วบ่หลายแต่ว่า วีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันเนาะจ้ะเนาะก็สิมีเพิ่มเติมคือก็เงิน Konto เนาะจ้ะเนาะฝ่ายชายต้องเตรียมเงินเนาะจ้ะเนาะเตรียมเงินแล้วก็เปิดบัญชีเป็นชื่อบัญชีของฝ่ายหญิงเนาะจ้ะเนาะ คือฝ่ายชายต้องเอาเงินเข้าในบัญชีของฝ่ายหญิงเป็นชื่อของเฮาเป็น Konto ของเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า มาเข้าเรื่องเนาะเดี๋ยววิไลสิเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ อือฮึ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ออยโรเนาะจ้ะเนาะ อ่า ยูโรเนาะจ้ะเนาะ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบสอง ยูโรเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ภายใน สิบสอง เดือนเนาะจ้ะเนาะ สิบสอง เดือนเขาสิ โอ้ย คุณนกขา นกกระจอกหลาย <laughs> บินเต็มอยู่ แล้วก็เขาสิคืนให้เฮาเฉลี่ยจากเงิน หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบสอง ยูโรนี่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เขาสิเฉลี่ยให้เฮาเป็นการใช้จ่ายคือสิโอน คือท่าน อ่า เฮาสามารถเอาออกมาใส่ได้เดือนละ แปดร้อยหกสิบเอ็ด ออโรเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า นั่นน่ะจ้ะ คือเงินคอนโทที่ อ่า ผู้ชายที่สิการันตีให้เฮาก็นี่ก็คือการเห็นเงินคอนโทเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งจะมีเงินคอนโทเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สองเนาะจ้ะเนาะ พอ พอแล้วเรียบร้อยจากเงินคอนโทแล้วคุณก็สามารถเริ่มดิน ช่วงนี้ก็วิไลก็รอลงกรุงเทพเนาะจ้ะเนาะ เป็นกระบวนการที่วิไลที่ต้องไปยื่นวีซ่าที่ อ่า สถานทูตในกรุงเทพบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า บาดนี้มี มีอีกเรื่องเนาะจ้ะเนาะ สำหรับวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ ฝ่ายชายหนึ่งกะ กะเอกสารทุกอย่างของฝ่ายชายเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นส่งมา แล้วกะสถานที่เรียนของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ใบที่สถานที่เฮาสิไปเรียนภาษาหรือว่าหม่องอยู่ อ่า อยู่มิวนิกก็สิมีไทยอาสาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่มิวนิกก็สิมีไทยอาสา แต่ว่าวิเลียนบ่ โอ วิเลียน <laughs> แต่ว่าวิไลบ่ได้ไปเรียนอยู่ไทยอาสานะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าวิไลไปเรียนอยู่ Volkshochschule ของ ของในเขตของแต่ละเขตที่ อ่า คือแต่ละเขตแต่ละอำเภอเขาสิมี เขา เขาสิมีหม่องนี้สำหรับพวกต่างชาติไปเรียนเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีฝรั่งทุกประเทศล่ะจ้ะ ฝรั่งประเทศนั้นฝรั่งประเทศนี้ คนดำแน่ คนเอเชียแน่ ทุก ทุก ทุกประเทศเนาะจ้ะเนาะ ที่ไปเป็น อ่า ผู้อาศัยอยู่ในบ้านเพิ่นนี่ ตรงนั้นก็คือไปเรียนวิไลไปเรียนตรงนั้นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีใบ อ่า มีใบการติดต่อการเรียนหรือว่ามี อ่า มีใบจากโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ ที่เฮาสิไปเรียนภาษาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ อ่า อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลย คือจดหมายแรงจูงใจเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าทุกผู้ทุกคนเขาไปเบิ่งในเว็บไซต์ของ อ่า สถานทูตเขาก็สิมีเขียนอยู่เนาะ การเตรียมวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า กะ กะมีจังที่วิไลว่าเนาะจ้ะเนาะ วิไลก็เอามาที่อธิบายไปให้พี่น้องฟังเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามาก็คือว่าวิไลไปวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมัน หนึ่ง เอกสารการยื่นขอวีซ่าเนาะจ้ะเนาะ สอง เอกสารสำหรับโรงเรียนที่สิเฮาสิไปเรียนเนาะจ้ะเนาะ สาม แล้วก็เอกสารของฝ่ายชายในบางสิ่งบางอย่างที่สิ เอ่อ ของ ของ ของผู้ชายที่สิส่งมาให้เฮาเนาะจ้ะเนาะ ส่วนของพวกของ ของเพิ่นสิมีอีหยังแน่กะ ฝรั่งเพิ่นฮู้ดอกจ้ะเดี๋ยวเพิ่นเตรียมเพิ่นหยังมาให้แล้ว แล้วก็สี่ก็คือจดหมายแรงจูงใจของฝ่ายชายนี่ขาดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ห้านี่ก็เงิน Konto อ่าหลักฐานการแสดงเงิน Konto ของเฮาที่ว่าฝ่ายชายเอาเข้าธนาคารเป็นชื่อเฮาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็หก ก็เป็นจดหมายแรงจูงใจของเฮาแล้วก็ รวมทั้งเอกสารของเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าพาสปอร์ตบ่ว่าอ่ารูปถ่ายหรือบ่ว่ากะอ่า อ่าเงินอ่า statement เนาะจ้ะเนาะ statement โชว์ state โชว์ statement เฮานำเนาะจ้ะเนาะของวิไลนี่เป็น statement ที่ว่าวิไลบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการวิไลอยู่บ้านวิไลอยู่ซื่อๆวิไลอยู่ซื่อๆอีหลีอีหลอเนาะจ้ะเนาะวิไลบ่ได้เฮ็ดงานหยังคือวิไลเอา statement ทุกเดือนทุกเดือนคือ statement นั่นหมายความว่าเป็นเงินที่พ่อใหญ่ส่งเสียทุกเดือนทุกเดือนเนาะจ้ะเนาะเป็นเงิน statement เพื่อที่ย้อนไปเจ้าสิเอาจักเท่าใดล่ะหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีเนาะจ้ะเนาะ คือ ตามปกติก็หนึ่งปีก็ก็ก็โอเคเนาะจ้ะเนาะเป็นเงิน statement ที่โชว์สำหรับการที่ว่าฝ่ายชายส่งเสียเลี้ยงดูเฮาทุกเดือนทุกเดือนเพราะว่าเฮาบ่ได้มีงานเฮ็ดสำหรับวิไลวิไลบ่ได้มีงานอยู่ในเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะค่ะสำสำหรับเอ่อเอกสารของของของวิไลที่เตรียม แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ <laughs> ของพ่อใหญ่เตรียมเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่เหลือจนว่าอ่าของวิไลตอนนี้ก็คือวิไลบ่ทันได้ร่างจดหมายของเจ้าของเนาะจ้ะเนาะของฉบับนี้วิไลบ่ทันได้เขียนแต่ว่าวิไลร่างเป็นภาษาไทยแล้วบัดนี้วิไลก็สิไปแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะจ้ะเนาะแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้ววิไลก็จั่งสิไปแปลเป็นภาษาเยอรมัน แต่ว่าวิไลบ่ได้เข้าไปในบริษัท วิไลบ่ได้ให้บริษัทเขียนให้วิไลบ่ได้ให้ผู้ใดเขียนให้วิไลเฮ็ดเองเขียนเอง เพราะว่าสถานทูตเขาเบิ่งเฮาออกเนาะจ้ะเนาะเฮาเว้าภาษาดอยบ่เป็น ไอ Ich kann nicht gut Deutsch ich ein bisschen Deutsch เนาะจ้ะเนาะคือคือฉันเว้าภาษาอันเยอรมันบ่เก่งฉันได้ฉันได้ภาษาเยอรมันแค่นิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะเขาก็สิฮู้เขาอ่านเขาฮู้เขาเบิ่งเขาฮู้เด้จ้ะเขาว่าอ่าเพราะว่า ครั้งแรกที่วิอ่าวิไลเขียนกับพ่อใหญ่สถานทูตเขาถามว่าเขียนเองหรือว่าจั่งใดเฮาบอกวิไลเคยบอกว่า เอ่อวิไลก็เลยบอกว่า เขียนด้วยกันกับแฟนใส่บ่ได้คุณต้องเขียนใหม่ด้วยตัวคุณเองว่าซั่นเอาไปเอามาวิไลก็เลยได้เขียนเขาถามเฮาได้ว่าภาษาอังกฤษได้บ่ได้งั้นคุณเขียนเป็นภาษาอังกฤษมาเนาะจ้ะเนาะวิไลก็เลยเขียนภาษาอังกฤษแต่สำหรับปีนี้สำหรับครั้งนี้วิไลเรียนมาถึง บี หนึ่งแล้วเนาะวิไลเรียนมาถึง บี หนึ่งแล้วบัดนี้คุณฟอริอันอยู่ทางพุ่นที่พ่อใหญ่เราปรึกษาเพิ่นก็เลยว่าให้เขาเขียนเป็นภาษาเยอรมันปนกับอังกฤษ ไปก็ได้ว่าซั่นคืออาจจะร่างเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บแต่ว่าสุดท้ายก็สรุปด้วยภาษาเยอรมันจักนิดจักหน่อยเพราะว่าวิไลเรียนไปฮอด บี หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเอาล่ะเนาะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ยาวมาโดนเติบแล้วเนาะอันทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกไปก็เอาขึ้นไปให้เบิ่งแล้วว่ามีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็ ฝนก็ลงเม็ดป้อยๆๆๆบัดนี้อันนี้มันหยุดเซาตกแน่แล้วเนาะเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจเสมอมาเนาะจ้ะเนาะอันผู้ใดที่วิไลตอบไปหรือว่า เอฟ ซี ที่วิไลว่าไปก็อย่าเครียดอย่าโกรธวิไลเด้อจ้าวิไลก็เอามาตอบเอามาเว้าเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ก็เอาแค่นี้ละค่ะพ้อกันใหม่พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อจ้ะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะจ้ะเนาะคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเด้อจะด้วยอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ